ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เปิด ranking ผู้ท้าชิงรายต่อไปของตะวันฉาย หลังนั่งบัลลังก์แชมป์โลก ONE ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ในที่สุดเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทย ONE รุ่นเฟเธอร์เวท 155 ปอนด์ก็เปลี่ยนมาอยู่ในการครอบครองของซ้ายดาราตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม จากการชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์เหนือเจ้าบัลลังก์คนเดิมเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ในศึก ONE 161 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 29 กันยายนที่ผ่านมา ในฐานะแชมป์โลกคนใหม่ตะวันฉายจึงถูกจับตามองทันทีว่าไฟต์ต่อไปใครจะเป็นคู่ต่อสู้ในการป้องกันตำแหน่งครั้งแรก ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องเป็นใครคนใดคนหนึ่งใน 5 อันดับแรกของ ranking รุ่นนี้ ที่ขึ้นชื่อว่ามีแต่เสือสิงห์กระทิงแรดทั้งสิ้น โดยเราจะพาไปไล่เรียงตัวว่ามีใครบ้างที่จ้องรอรับน้องแชมป์โลกใหม่แกะกล่องอย่างตะวันฉาย สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องอันดับ 5 ranking ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท เริ่มต้นจากอันดับ 5 สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องนักมวยประสบการณ์โชกโชนทั้งในและต่างประเทศ แม้ว่าช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเจ้าของฉายา Killer Kid เจ้าหนูนักฆ่า ขึ้นชกในสายคิกบ็อกซิ่งเป็นหลัก แต่หากแฟนกำปั้นยังจำได้ สิทธิชัยเคยปะทะกับตะวันฉายมาแล้วในศึกซุปเปอร์ไฟท์มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทเมื่อเดือนสิงหาคม 2564 และเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไป หากทั้งคู่ได้เจอกันอีกครั้งก็เป็นโอกาสที่แชมป์คนใหม่จะได้สะสางความแค้น หลังขึ้นมาชกเวทนี้แบบเต็มตัว จิมมี่วีโนอันดับ 4 ranking ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท จิมมี่วีโนยอดฝีมือสายเลือดฝรั่งเศส ดีกรีแชมป์เวทีมวยลุมพินีคว้าตั๋วด่วนพิเศษชิงแชมป์โลกกับเพชรมรกตตั้งแต่ไฟต์เปิดตัวกับ ONE เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แม้จะเป็นฝ่ายแพ้คะแนนฟอร์มการชกอันยอดเยี่ยมถูกใจแฟนมวย ส่งให้เขาขึ้นรั้งอันดับ 4 ของ ranking รุ่นนี้ทันที โดยเป็นอีกหนึ่งตัวอันตรายของรุ่นนี้ที่ตะวันฉายต้องระวัง จามายูซูพอฟอันดับ 3 ranking ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท นักชกจอมแกร่งจากตุรกีจามายูซูพอฟดูเหมือนจะอาภัพโชค โดยหลังจากที่ถูกจองตัวให้เป็นผู้ท้าชิงกับแชมป์เก่าเพชรมรกตก่อนหน้านี้ แต่โดนพิษโควิดและเกิดอาการบาดเจ็บจนต้องยกเลิกคิวไปถึง 2 ครั้ง 2 คราไม่ได้ชิงเข็มขัดเสียที โดยเจ้าของฉายาคิโลได้โอกาสกลับคืนสังเวียนครั้งล่าสุดเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเอาชนะคะแนนโจณัฐวุฒิไปอย่างขาดลอย เขาจึงเรียกหาท้ารบแชมป์โลกทันที ซึ่งจากนี้ตะวันฉายก็คือเป้าหมายครั้งต่อไปของเขายังไม่ต้องสงสัย ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน อันดับ 2 ranking ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน แม้จะครองตำแหน่งราชัน ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท แต่ก็มีสิทธิ์ข้ามสายมาชกมวยไทยในฐานะผู้ท้าชิงอันดับ 2 ด้วย ซึ่งเจ้าตัวเองก็ประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนที่จะรวบเข็มขัด 2 เส้น โดยหากคู่นี้ได้มาเผชิญหน้ากันจริง ก็มีสิทธิ์เป็นไฟต์แห่งปีก็เป็นได้ แต่ก่อนจะถึงวันนั้น คงต้องรอให้ยอดฝีมือจากพัทลุงเคลียร์ไฟต์ป้องกันเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งให้จบก่อน หลังจากเขามีอาการป่วยจนชวดป้องกันตำแหน่งในศึก ONE Fight Night 2 เมื่อวันเสาร์ที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา เพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่อันดับ1 ranking ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท แม้จะตกบัลลังก์ไปเป็นผู้ท้าชิง แต่เพชรมรกตยังคงเป็นมือวางอันดับหนึ่งของ ranking รุ่นนี้ ที่มีทั้งศักดิ์และสิทธิ์กลับมาแก้มือพิชิตบัลลังก์คืนจากตะวันฉายได้อีกครั้ง หลังจากไฟต์ที่ผ่านมาทั้งคู่สู้กันอย่างคู่คี่สูสี ชนิดกินกันไม่ลง ซึ่งหากได้กลับมารีแมตช์กันอีกครั้ง ก็ถือว่าเป็นกำไรของแฟนหมัดมวยชาวไทย ที่จะได้ดูคู่มวยเดือดแห่งปี ที่การันตีความดุเด็ดเผ็ดมันไม่แพ้ครั้งที่ผ่านมาอย่างแน่นอน